นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครับขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งก็ตามอัธยาศัยนะ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธ ที่ 4 พฤษภา มิถุนายนนะโยมลืมเดือนแล้ว มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นะ ในวันนี้เราก็ถือโอกาสนะฟังธรรมะในยามเช้า กันเนี่ยก็ดำเนินกิจวัตรตามปกติเนาะ หยุดยาวกันมา บางคน ก็เอาวันหยุดมาเข้าคอร์สปฏิบัติ นะก็ถือว่าดีนะ คือ วันวันหนึ่งเนี่ยมันล่วงไปเนี่ยมันเร็วมากนะ 5 วันเนี่ยจริงก็ไม่นานหรอก ถ้าเจอคอร์สบางคอร์ส 3 วันเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ ข่าวแป๊บเดียวก็ออกแล้ว แต่หลักสำคัญนะการประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็ ให้มันต่อเนื่องไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ มีเครื่องอยู่เนี่ย โลกเขาจะเอาเครื่องอยู่มาให้เราแทน ซึ่งส่วนใหญ่มันมีแต่เรื่องร้อนทั้งนั้นนะ ในข่าวคราวยุคสมัยปัจจุบันนะก็ธรรมดามีแต่เรื่องร้อน มันมีแต่เรื่องที่ชวนให้เราไปมีส่วนร่วมเนี่ย ส่วนร่วมในทางที่ไม่ดีนะ เห็นข่าวไม่ดีเนี่ยนะจิตมันไปก่อนนะโยมนะ ไม่ว่าโยมจะพูดจะคอมเมนต์ด้วยหรือเปล่าก็ตามนะ ซึ่งต้องเข้าใจว่าก็ธรรมดานะ คือโลกออนไลน์เขาเนี่ยเขาก็ต้องเอาอะไรให้คนสนใจไว้ก่อนเนี่ย ซึ่งถ้าบางทีเนี่ยเราไม่ทันสังเกตจิตใจตัวเองเนี่ยมันไหลตามเขา โลกเขาปั้นเนี่ยชวนให้เรามีอารมณ์ร่วมนะ เพราะถ้าไม่ได้ดึงให้เรามีอารมณ์ร่วมเนี่ยบางทีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ นะเรียกว่าข่าวไม่มีคนสนใจเนี่ยก็ไม่มีคนดูนะ ไม่มีคนดูปุ๊บมันก็ไม่มีว่าเงินสปอนเซอร์อะไรเข้ามา แต่เราเองก็ต้องทันนะ ถ้าไม่ทันเนี่ยเจอเรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ยไหลกับเขาไป จิตมันเป็นอกุศลได้ทุกเมื่อน่ะ เห็นข่าว ไม่ดีข่าว คนนู้นทำผิดคนนู้นทำไม่ดีเนี่ยเอาใจมันไปร่วมด้วยแล้ว บางทีมันก็ออกมาเป็นคำพูดก็ตามนะทาง คอมเมนต์ก็ตามเนี่ยคือมันออกมาจากจิตนะทุกอย่าง ซึ่งถ้าไม่เท่าทันกันเนี่ยจิตเกิดอกุศลได้ตลอดเวลาเลย นะมันเป็นเวลาที่น้อยมากนะที่ นะวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้มีโอกาสเนี่ยเจริญกุศลไว้ เนี่ยมันทำบุญให้ทาน คือต้องเข้าใจว่าวันหนึ่งเนี่ยโอกาสมีแค่เผลอๆได้แค่ช่วงเช้าซะด้วย นะเพราะระหว่างวันเราก็ทำงานกันนี่มันเป็นธรรมดามาก ซึ่งก็แต่ละวันนั่นแหละก็สำคัญนะวันหนึ่งก็อย่าให้ขาดเลย เพราะว่าถ้าพื้นฐานกุศลในจิตใจเรามันไม่เต็มเนี่ย วันวันหนึ่งมันไม่สร้างไว้บ้างเนี่ยอกุศลก็เอาไปกินหมดเลยเนี่ยอกุศลเป็นยังไงนะก็อยู่แล้วจิตมันทุกข์เนี่ย ไม่สบายกายไม่สบายใจบ้างนะจิตใจมันก็ทุกข์เนี่ยอึดอัดคับข้องใจ นี่มันก็เป็นธรรมดาของเขานะคือถ้า เราไม่ได้มีเครื่องอยู่ไว้ก่อนเนี่ยอยู่ด้วยการให้ทานก็ดีเนี่ยอย่างน้อยใจมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยคือใจมันสบายใจสบายทำอะไรมันก็ยิ้มแย้มเนี่ย มาดูก็ได้ว่าตอนใส่บาตรเราไม่ได้มีใครเข้ามาทำหน้าบึ้งหรอกเนี่ย นี่มันก็เป็นเรื่องที่มันก็ตรงไปตรงมานะ ดูจะไอ้บางคนเนี่ยมองว่าบุญ มันจับต้องได้ยากเนี่ยต้องรอชาติหน้าหรือเปล่า ก็ปัจจุบันนี่แหละนะภพชาติจริงๆมันก็เกิดขึ้นในแต่ละขณะจิตเนี่ย คือจิตเป็นบุญจิตเป็นกุศลเนี่ย นะคือเนี่ยมันก็ได้ผลตอนนั้นแหละนะเราทำบุญไป สละวางไปเนี่ยเรียกว่าเตรียมกับข้าวกับปลามาให้ก็ถวายพระบ้างนะถวายผู้ปฏิบัติบ้างนะ ใจมันก็สบายเนี่ยแต่ตรงสบายเนี่ยนะว่าผลบุญมันก็เกิดแล้วนะ นะคือต้องนึกดูว่าถ้าไม่สร้างเหตุไว้เนี่ยจิตไม่ได้อยากสละออกเนี่ย ความสุขมันก็ไม่เกิดเนี่ยนี่ก็มองกันให้มันใกล้ตัวไว้ นะเราจะได้ไม่ประมาทในผลบุญกุศลแม้มันจะเล็กน้อยก็ตามเนี่ย ทำอะไรจิตใจมันก็แช่มชื่นเบิกบานเนี่ยอันนี้ก็คอย ทำไว้คอยสร้างเหตุไว้ เพราะว่าจะเข้ามาสู่การปฏิบัติก็ตามเนี่ย จะให้จิตเนี่ยมันเป็นกุศลกันอยู่เรื่อยๆในพื้นฐานมันก็ต้องดีไว้ก่อน นะทำบุญให้ทานเองก็ตามเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะการทำบุญการให้ทาน นะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเนี่ยพร้อมจะแบ่งปัน แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ ถ้าเราไม่ได้จะแบ่งปันไม่ได้ทำบุญเนี่ยแต่ผลมันก็จะตรงไปตรงมา นั่นเองคือถ้าเราละวางในสิ่งของ อะไรที่มันดูจะเล็กน้อยไม่ได้เนี่ยเรื่องที่มันหยาบกว่านั้นเนี่ยคือจิตมันก็พร้อมจะเกาะเนี่ยจิตมันพร้อมจะเกาะและมันพร้อมจะหาทุกข์ได้ทุกเมื่อนะ นี่ก็เป็นอะไรที่ ฝึกไว้ดีกว่านะเรื่องการให้ทานเรื่องการรักษาศีลอะไรพวกนี้ มันดีกว่าไม่ได้ทำนะต้องเข้าใจว่าจิตมันต้องหาเครื่องอยู่ ถ้าเราไม่อยู่กับกองกุศลน่ะ คือ มันไปกองอกุศลแน่นอนน่ะนี่ก็ ฟังไว้วันหนึ่งก็จะได้ไม่ประมาทเนาะ คือถ้าเรายังหมั่นเพียรทำบุญทำกุศลอยู่ แต่แม้แต่ว่าเตรียมของมาถวายพระก็ตามนะ คือไม่ใช่เฉพาะพระนะโยมนะแบ่งปันเพื่อนบ้านก็ได้ สัตว์เล็กสัตว์น้อยในคนใกล้ตัว คือใจมันรู้จักการให้เนี่ยจิตมันก็ดีจิตมันก็สบายเนี่ย คือถ้าวิถีชีวิตฆราวาสเนี่ย ในสรุปรวมการปฏิบัติก็ให้ความเห็นแก่ตัวมันน้อยลงแล้วกันในแต่ละวันเนี่ย คือใจมันได้สบายมากขึ้น ที่มันทุกข์กันทุกวันเนี่ยก็เพราะว่ามันเห็นแก่ตัว มันมองอะไรเข้าตัวมากเกินไปเนี่ย นะก็จะได้แต่พี่มุมมองในการใช้ชีวิตไว้ นะเพราะว่าทุกอย่างนะทุกเรื่องเลย ถ้าทิฏฐิเนี่ยมันเป็นตัวนำ แม้ว่าเราจะมองว่าเราทำบุญเองก็ตามบางเรื่องเนี่ย ถ้ามุ่งเอาเห็นแก่ตัวเนี่ยผลบุญนะมันก็มี แต่ผลของบาปนะผลของกิเลสบางทีมันก็มีเหมือนกันมันก็เติมไป แต่ถ้าทำบาปเนี่ยยังไงมันพลิกเป็นบุญไม่ได้นะ เพราะว่าเนี่ยมันก็สะท้อนมาจากจิตใจเราเนี่ย ทิฏฐิเราตั้งจิตไว้อย่างไรเนี่ยผลมันก็ไปตามนั้นนะ บางเรื่องนะเห็นคนทำบุญก็ตามเนี่ย นะก็แทนที่เราจะอนุโมทนาเองก็ตามในบางคนก็ มองว่าเป็นเรื่องไม่ดีไปได้นะเพราะว่าทุกอย่างมันก็สะท้อนกลับเข้าไปที่ทิฏฐิเราเนี่ย นะก็จะเห็นนะว่าทิฏฐิเนี่ยตัวสำคัญเลยนะคือกุศลอกุศลมันเกิดได้ทุกเมื่อเลยแหละแต่ว่าถ้าไม่เท่าทันทิฏฐิเราไว้เนี่ย ทิฏฐิมันเป็นองค์ของปัญญานะถ้ามีปัญญากำกับเนี่ย คือเรื่องเล็กน้อยมันก็เป็นบุญเป็นกุศลได้เนี่ยเรื่องที่ไม่มีอะไรเนี่ยพลิกให้มันเกิดปัญญาก็ได้ หรือแม้แต่ว่าเจอความทุกข์ก็ตาม ความทุกข์มันเป็นเรื่องที่เราหลีกหนีไม่ได้นะ เกิดมาแต่ละครั้งมันหลีกหนีไม่ได้หรอกความทุกข์เนี่ยแต่ถ้าผู้มีปัญญานะมีเครื่องอยู่เนี่ยมีหลักการภาวนาไว้ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็พลิกมาให้เห็นความจริงได้สัจธรรมความจริงเนี่ย ปวดตัวปวดกายเนี่ยปวดใจกายไม่สบายใจไม่สบายเนี่ย ก็พลิกให้มันเกิดปัญญาเห็นว่า ของพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เที่ยง ไอ้ที่เราเคยสบายเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ตลอดเนี่ย พอมันไม่สบายแล้วเนี่ยจิตใจยอมรับได้ไหมเนี่ย แต่จิตใจยอมรับไม่ได้ก็สังเกตนะเท่าทันว่าอ๋อจิตมันยอมรับไม่ได้ มันจึงทุกข์มันจึงบีบคั้นทุกอย่างมันเป็นธรรมมันเป็นเหตุปัจจัยเนี่ย ถ้าจิตเห็นอย่างนี้เรื่อยๆนะ อ๋อเรียกว่าทุกข์ไปก็เท่านั้นไม่ได้ช่วยอะไร มันไม่ได้ช่วยให้ความทุกข์นั้นมันน้อยลงด้วยนะ แล้วถ้าไปอยากหายเนี่ยบางทีมันทุกข์หนักกว่าเดิมอีกนะเขาเรียกว่าอารมณ์บีบคั้นทางจิตใจ นี่ก็จะได้สังเกตนะเท่าทันความจริงไว้ ว่าอ๋อนะธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ เห็นอย่างนี้เรื่อยๆนะจิตก็จะปล่อยจิตก็จะวางได้นะ มันก็นี่แหละตามธรรมดาของเขา แต่เห็นทุกข์ได้เนี่ยก็จึงเห็นธรรมเนี่ย ก็มันไม่ใช่อะไรที่ มันเกินเลยนะเพราะว่าความจริงมันก็อยู่ที่ทุกข์เนี่ยแหละ ทุกข์อยู่ตรงหน้าเห็นความทุกข์ที่มันแปรเปลี่ยนเนี่ย ทุกข์มันก็ไม่ได้อยู่ตลอดเนี่ยก็ พลิกได้เนี่ยในผู้มีปัญญาเนี่ยมีกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่ เห็นสภาพที่มันทุกข์เนี่ยอ๋อไม่เที่ยงนะไม่เที่ยงแล้วก็ทนอยู่ไม่ได้ที่มันเกิดก็ไม่ได้อะไรที่เราจะไปควบคุมเขาได้เนี่ยเกิดตามเหตุตามปัจจัยล้วนๆนะนี่มันก็จิตก็จะปล่อยจะวางได้นะก็เห็นให้มันลงในไตรลักษณ์นั่นแหละ นะแต่บางคนนะ คือสุขสบายอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ เนี่ยไม่ได้กรรมฐานมาเจริญกามคุณก็มีความสุขอยู่เรื่อยๆแต่สำคัญคือเขาก็จะติดอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน เจออารมณ์อะไรที่มันน่าใคร่น่าปรารถนาเนี่ย มันเป็นธรรมดานะว่าเราก็จะอยากเสพอารมณ์นั้นเรื่อยๆนะนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะเราเข้าใจไว้ก่อน คือต้องเข้าใจว่ากามคุณ มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่ว่าถ้าเราอยู่อย่างนั้นเนี่ยโดยไม่เท่าทันอารมณ์เหล่านั้นเนี่ย เราก็จะติดอย่างนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ตรงไปตรงมานะกามคุณรสอร่อยมีนะแต่โทษเขาก็มีเหมือนกัน สำคัญคือผู้มีปัญญาคือเห็นโทษนะเห็นโทษในกามคุณนั้นๆเห็นรสอร่อยของมันด้วยว่ารสน่ะมันมีจริง คุณนะเขาก็มีจริงแต่ว่าโทษน่ะมันเยอะกว่า แต่เห็นโทษปุ๊บเนี่ยมันจึงค่อยๆละออกมาได้เนี่ยนี่สำคัญมาก นะก็จะค่อยๆเห็นโทษภัย ในชีวิตได้ก็ค่อยๆเนี่ยแหละเหตุปัจจัยเล็กๆน้อยๆในวันหนึ่ง เราหมั่นเจริญกุศลไว้เนี่ยเพราะว่าถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่เนี่ยไม่อยู่กับกองกุศลเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ กับกองอกุศลเนี่ยแหละนะซึ่งกองอกุศลมันทำให้เราหลงได้ง่าย นะหลงในอารมณ์หลงใน ความมีความเป็นอะไรก็ตามแต่ละหลายเรื่องเลย นะก็หมั่นประพฤติปฏิบัติไว้ทานศีลภาวนาเองก็ตาม นะคือเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไปมองไกลเนี่ย คือเกิดแต่มันก็เกิดดับเนี่ยแต่ละขณะเนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวตนผู้ไปเกิดไปดับเนี่ยมันก็ไม่ได้มี ทุกอย่างมันเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาติล้วนๆนะ คือจะมองว่าเอ้า เคยได้ยินเรื่องราวในสมัยพุทธกาลได้บางทีทำบุญกัน เป็นเกิดเป็นเทวดา เกิดเป็นพรหมอะไรพวกนี้ก็คุณภาพจิตนะ ทุกอย่างที่เราได้ฟังมันก็เนื่องอยู่ในจิตใจทั้งนั้น แต่คือทำบุญให้ทานเนี่ยจิตเป็นบุญจิตเป็นกุศลนะเห็นไหมว่าจิตมันสบาย จิตมันมีความสุขก็เนี่ยแหละมันก็เป็นภูมิเนี่ยภูมิของเทวดาบ้าง ภูมิของสุคติบ้าง ก็พวกนี้นะพวกนี้ก็ไม่ได้เรื่องอะไรที่มันไกลตัวนะ อยู่ตรงหน้าเลยนะแต่เราไม่ได้สังเกตมันเลยนะ ซึ่งทำบุญเองก็ตามนะก็อยู่ที่ระดับคุณภาพจิตใจเหมือนกัน แต่มี อยู่ว่าเนี่ยบางทีเนี่ยข้าวของดูเล็กน้อยนะแต่ทุกอย่างที่เราทำออกมาได้เราแบ่งออกมาได้มาสะท้อนเข้าไปในจิตใจเรานะ ก็มีนะกุลสตรีนางหนึ่งเหมือนกันนะในสมัยพุทธกาลเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ชอบเข้าวัดฟังธรรมนะ ก็ในยุคพุทธกาลเนี่ยเป็นเรื่องปกติว่าเวลาวันพระ ท่านก็จะเข้าไปฟังธรรมปฏิบัติธรรมกันตลอดคืนเลย รักษาศีลอุโบสถนั่นเอง ก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนางเองก็เข้าไปฟังธรรมนะ วันพระเนี่ยแหละนะ เห็นว่าดึกดึกดื่นดื่นแล้วเนี่ย พระอาทิตย์มันก็ค่อยๆตกไป นะจนมืดนั่นแหละพอมืดค่ำแล้วเป็นยังไง ก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะพระท่านก็แสดงธรรมไป ประชาชนที่เข้ามารักษาศีลอุโบสถ ก็ฟังไปนะแต่มันก็มืดๆนี่แหละ ให้นางก็เห็นนะเนี่ยผู้มีปัญญาก็เห็นว่า จะช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรกันได้บ้างนางก็ ไปหานะเป็นประทีปมานะ เทียนเป็นประทีปอะไรมา คือเห็นนะจิตใจต้องละเอียดนะ เนี่ยพวกนี้เห็นว่าเนาะ ถ้าตอนเนี้ยมันมืด เนี่ยเหมือนผู้มีปัญญาเนี่ยทำมาหากินทั้งโลกเนี่ยเขาเห็นว่า แต่ถ้าเป็นคนคิดค้นหลอดไฟแล้วกันก็เห็นว่าไฟมันมืดเนาะตอนกลางคืน ก็ทำยังไงให้มันมีแสงสว่างได้เหมือนตอนกลางวันเนี่ย อันนี้ก็เป็นผู้มีปัญญาในการเรียกว่าขวนขวายในบุญกุศลในการ คือจริงๆนางก็ไม่ได้อยากจะมีบุญอะไรหรอกนะแต่ว่าเห็นว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วตัวเองเนี่ยพอจะทำอะไรได้บ้าง เนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไม ในธรรมะเนี่ยมันก็เหมือนการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งแหละแค่ เอาเรียกว่าสังเกตจิตใจผู้อื่นบ้างสังเกตจิตใจตัวเองบ้าง ทำอย่างไรให้คนที่เขามาฟังธรรมก็ได้เกิดประโยชน์ เอาแค่ ตอนกลางคืนมืดๆเนี่ยอยากให้เกิดแสงไฟบ้างก็ตามเนี่ย นางก็กลับไปนะ หาคบเพลิงหาประทีปมาเนี่ยมาจุดให้พระสงฆ์ท่านได้แสดงธรรมในกลางคืนได้ ประชาชนที่มาฟังธรรมก็จะได้นั่งฟังไป หรือท่านไหนจะปฏิบัติเนี่ยเดินจงกรมเนี่ยนั่งภาวนาไป มันก็จะได้ใช้สอยสถานที่เนี่ยด้วยความไม่อันตรายเนี่ยเกิดประโยชน์ ก็เนี่ยจิตใจนะมันก็ต้อง ความเห็นแก่ตัวมันก็ต้องน้อยนะกว่าจะทำบุญทำกุศลได้แต่ละอย่างเนี่ย ถ้าคนที่ความเห็นแก่ตัวมันมากนะ สมมุติว่าไปฟังธรรมแล้วกันนะดึกดื่นมืดๆเขาก็จะมองเห็นแต่กับตัวเองนะว่าเอ๊ะเรา เนี่ยจะ ปลอดภัยไหมเนี่ยกลับบ้านดีกว่าไหมเนี่ยมันก็จะเอาแค่ตัวเองไปเขาก็จะลืมนึกถึงบุญกุศลที่จะได้สร้างไว้ นี่คือเนี่ยจิตใจแต่ละอย่างเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาจากจิตใจแล้วนะ นั่นหลักสำคัญเลยเนี่ยค่อยๆหมั่นอยู่กับกองกุศลไว้ก่อน ให้นางเองก็ มาถวายทานไว้เนี่ยเป็น ดวงประทีปเนี่ยเพื่อให้ วันพระเนี่ยวันที่ประชาชนเข้ามารักษาศีลอุโบสถกันเนี่ยได้เกิดประโยชน์ ได้มองเห็นทางเนี่ยมองเห็นหนทาง ก็นางเนี่ยว่าทำบุญไว้นะ ไม่นานเนี่ยระยะเวลาไม่นานเนี่ยนางเองก็ตายไป ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาเนี่ยรัศมีก็เรืองรองนะต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันมาจากสภาพจิตใจทั้งนั้นเนี่ย จิตที่มันเผื่อแผ่แบ่งปันเนี่ยผล มันก็สะท้อนเข้ามาเนี่ยรัศมีเนี่ยความสว่างไสวของจิตเนี่ยมันก็มาก เกิดจากอะไรเนี่ยก็เคยให้ดวงตาให้ประทีปไว้ ให้สนับสนุนให้คนเขาได้มีโอกาสฟังธรรมปฏิบัติธรรมกันนะคือจิตใจมันก็ผ่องใสเป็นธรรมดาของนาง นะคือมีพระมหาโมคคัลลานะท่านไปเจอนะใน เรียกว่าในภพของเทวดาเนี่ยแหละก็ได้ถามว่า นางได้ทำอะไรไว้เนี่ยสร้างเหตุปัจจัยอะไรไว้ในอดีตเนี่ย เรียกว่ารัศมีก็สว่างเรืองรองกว่าคนอื่นเขาเลยนะเป็น นางเทพธิดาแล้ว เห็นนางก็ตัดเล่านะบุพกรรมไว้เนี่ย นึกย้อนไปก็ดูว่าเขาเคย นะถวายทานไว้นะเป็นดวงประทีปเนี่ยให้คนที่เขามาเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมปฏิบัติธรรมกัน เนี่ยก็เป็นตัวอย่างแล้วกันว่าทำบุญให้ทานแต่ละครั้ง คือจิตนางในสบายตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์นะ ต้องนึกดูว่ามันไม่ใช่ เราจะทำได้ทุกคนนะ เห็นว่าอ๋อคนนู้นเขาเดือดร้อนนะ เราเรียกว่าหาดวงประทีปเนี่ยมาช่วยเหลือ เขาดีกว่าเขาจะได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมได้เนี่ยพระสงฆ์ก็จะได้แสดงธรรม ได้เนี่ยคือจิตใจต้องละเอียดนะต้องประณีต แต่สิ่งถ้ามันไม่ค่อยยกระดับมาเนี่ยนางไม่ เข้าวัดเข้าวาไม่ฟังธรรมไม่ถวายทานไว้อยู่เนืองๆเนี่ย บางทีมันนึกพวกนี้ออกมาไม่ได้เลยนะ เรื่องการให้ทานเนี่ยมันจะถือว่าเป็นบารมีอย่างหนึ่ง นะเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้และมันไม่ใช่ว่าทุกคน จะเห็นช่องทางในการแบ่งปันน่ะ นะเป็นเรื่องทำได้ยากนะเกิดได้ยากเหมือนกัน นะนี่ก็นำเรื่องราวมาตรัสเล่าเนาะว่า กุศลนะคือถ้าเราไม่ทำไว้อยู่เนืองๆในระหว่างวันเนี่ยอกุศลมันเอาไปกินหมดนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปขาดแล้วกันนะโดยเฉพาะใครถ้า เข้าสู่การปฏิบัติได้นะเจริญภาวนาได้เลยเนี่ยก็เรียกว่ามันก็สร้างกุศลได้อยู่เนืองๆ ขยับเนื้อขยับตัวระหว่างวันเนี่ยมันก็ใช้เป็นอุปกรณ์ในการภาวนาได้ มันก็จะเป็นประโยชน์กว่าเยอะเลยนะ แต่หลักพื้นฐานนะ ทำบุญให้ทานเองก็ตามรักษาศีลเองก็ตามเนี่ยก็เป็นพื้นฐาน ที่มาสนับสนุนให้การภาวนาเนี่ยมันมั่นคง เนาะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะในเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้